นะครับ อันนี้ก็ การเปลี่ยนแปลงก็ย่อมมีอะไรใหม่ๆตามมา เรื่อยๆใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยนแปลงรอบหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนแปลงมีอะไรตามมาเยอะแยะ อ่ะอันนี้ก็คือว่า ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อน คุณเห็นสัญลักษณ์อย่างนี้ไหมครับ เวลาคุณเล่นอยู่ อันนี้เขาเรียกว่าบอนด์ครับหรือภาษาไทยเนี่ยใช้คำแปลว่าพันธบัตร ก็มันก็คือเทียบกับเหมือนกับว่าคือพันธบัตร ถ้าพูดภาษาเหมือนกับ เอาแบบวิชาการไปเลยเขาก็มันก็คือไอตัว ตราสารหนี้ของรัฐ ประมาณนี้เนาะแต่ว่า คือพูดอย่างนั้นก็ดูเนิร์ดเนิร์ดแต่เอาเป็นว่ามันคือพันธบัตรว่าเอาไว้ คือในโลกความเป็นจริงมันเหมือนกับว่า มันเป็นเหมือนมันเหมือนเป็นตราสารอย่างหนึ่งเนาะเป็นเหมือนเป็นว่า เฮ้ยรัฐ ให้เรา หมายถึงว่าอยากจะกู้เงินจากเราเขาก็ออกพันธบัตรมาเราก็ไปซื้อพันธบัตร แล้วเขาก็สัญญาว่าเขาจะจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ยคืนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันไป แต่ว่าอันนั้นมันคือโลกความเป็นจริงมันดูในโลกโอแทงกันครับว่าแล้วบอนด์เนี่ยมันคืออะไรเนาะแล้วการเปลี่ยนแปลงทำไมถึงต้องมาพูด อ่ะทีนี้ถ้าใครจำได้หรือใครจำไม่ได้ก็ตาม โอ้เข้าเกมมาไม่รู้เรื่องรู้ราวคุณลองแบบมองไปทางขวาบนของหน้าโรงรถครับผม คุณจะพบว่าคุณจะมีบอนด์เนี่ยหรือพันธบัตรเนี่ยอย่างน้อย 15,000 ฉบับ ได้มาถามว่าได้มาตอนไหน คุณได้มาตอนที่การอัปเดต 2.0 เข้ามาและเขาก็แจกรางวัลให้ ก็แต่ว่าการแจกนี้จะแจกให้จนถึงแค่เดือน กลางเดือนตุลาคมเท่านั้น คำถามคือแจกมาแล้ว เอาไปทำอะไรได้บ้าง เรามาดูกัน หนึ่งคือพันธบัตรเนี่ยเป็น สกุลเงินอย่างหนึ่งในเกมเนาะที่ ก็ถือว่ามีค่ามากเพราะว่า มันเป็นของ รางวัล จากภารกิจหรือจากการเล่นเป็นส่วนใหญ่ณตอนนี้เท่าที่ทราบยังไม่มีวิธีการ ซื้อมาด้วยเช่นซื้อด้วยเครดิตซื้อด้วยทองอะไรอย่างเงี้ยโดยตรงขนาดนั้น อาจจะมาจากอย่างมากก็คือว่าเป็นการซื้อภารกิจ เพื่อเล่นแลกเป็นตัว พันธบัตรนี้นะครับผมจะซื้อโดยตรงไม่ได้ขนาดนั้น เอานำมาใช้ได้บ้างเอาไปซื้อรถ ยานเกราะต่างๆหรือว่าเอาไปซื้อของใช้อย่างอื่น เนาะ แล้วคุณจะได้มาจากไหนบ้างเรามาดูพร้อมกันนะ1บางด่านในตัวบัตรผ่านการรบ ถ้าคุณทำสำเร็จจะมีของรางวัลเป็นบอลตัวนี้ นะครับผม ลด การลบอะไรก็ตามที่ใช้ลดระดับ 9 ถึง 10 ไม่ใช่ขอโทษครับ ระดับ 10 ถึง 11 แล้วก็ลดระดับ 9 บางคัน ย้ำว่ารถระดับ 9 บางคัน บางคันเท่านั้น แต่ถ้าเป็น 10 ถึง 11 นี่จะได้ทุกคันเลย ก็คือว่ามันจะเล่นเราจะเล่นสะสมได้ครับในแต่ละสัปดาห์เนาะ อันนี้เงื่อนไขเป็นรายสัปดาห์ว่าจำกัดกี่ฉบับ ถ้า tier 10 ก็จำกัด 100 ฉบับมั้งเนาะต่อคันอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะ reset ทุกวันพฤหัสหรืออะไรอย่างนี้ บางกิจกรรมเช่น โหมดแนวรบ โหมดไอพาเหล็ก มันจะมีของรางวัลถ้าเกิดเราเก็บแต้มครบจนถึงกำหนดมันก็ จะได้พันธบัตรจะมีพันธบัตรเป็นรางวัลเนาะ โปรแกรมการแนะนำผู้เล่นใหม่ เช่นคุณเปิดบัญชีใหม่ให้เพื่อน หรือว่าให้เพื่อนเปิดบัญชีใหม่โดยการกดลิงก์ของคุณ ที่เป็นลิงก์เชิญชวน ของรางวัลในนั้นจะมีพันธบัตรอยู่ด้วยเยอะอยู่ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วพันธบัตรมันหายากนะ Rank Battle นะครับ การรบจัดอันดับ หรือว่าโหมด Onslaught ทั้งหลายก็ พอเลื่อนขั้นไปได้ถึงจุดหนึ่งมา คุณก็จะได้ตัวพันธบัตรนี้เช่นกัน ภารกิจประจำวันก็มีพันธบัตรให้ เล็กๆน้อยๆแต่จริงๆแล้วมันถือว่าเยอะเพราะว่ามันหายากไงที่บอก หรือการที่คุณได้รับ เหรียญตาบางเหรียญก็จะมีของรางวัลเป็นพันธบัตรนี้เช่นกัน ถามว่าแล้วคุณจะเข้าไปซื้อของได้ยังไงใช้ยังไง กดที่ตัวพันธบัตร ตรงมุมขวาบนเพื่อเข้าสู่หน้าร้านค้าก็ได้ หรือว่ากดเข้าที่หน้าร้านค้าแล้วมองหาไอคอนพันธบัตรที่อยู่ด้านล่าง กดเข้าไปแล้วคุณจะมีของให้ แล้วมันจะแสดงของที่คุณเลือกซื้อด้วยพันธบัตรได้ เนาะอันนี้ก็มีของที่เพิ่มเข้ามาด้วยก็คือเป็นยานเกราะพิเศษ ยานเกราะพิเศษนิยามคือยานเกราะที่ให้ โบนัสเครดิต ด้วยนอกเหนือจากสิทธิอย่างอื่นของ ตามรถพรีเมียมที่บางคนเข้าใจว่ารถพรีเมียมคืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ เฮ้ยทำไมคันนี้ไม่แถมเครดิต อันนั้นคือบางทีอาจจะเป็นรถรางวัล คุณต้องไปเช็คดูในตัว Tankopedia ของตัวเกมนะครับผม อยู่บนหน้าเว็บเนี่ย อ่ะที่เข้ามาคือ Tiger Mouse นะครับผม 11,000 ฉบับ 430 PM ใช้ 10,000 ฉบับ CS 52 List 8,000 ฉบับ IS 2 6,000 ฉบับ MCA 1 FL10 5,000 ฉบับ แล้วก็ Turan 2,000 ฉบับ ดังนั้นตรงนี้มาเป็น ผมถือว่าเป็น91ที่ดีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วพันธบัตรเนี่ย ต่อให้บอกว่าได้ยากครับ มันเป็นช่องทางหนึ่งสำหรับผู้เล่นที่ เล่นฟรี แล้วก็มีความสามารถมากพอ การเก็บพันธบัตรก็จะเก็บได้เรื่อยๆ แล้วคุณจะสามารถเอามาใช้กับพวกนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องเติมเงิน แล้วรถที่แต่ละคันที่เข้ามาก็ อ่ะเราอาจจะบอกไม่ได้ว่ามันดีสุดหรือว่าบางคันก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะแต่ว่าก็อาจจะไม่บอกดีที่สุดแต่อย่างน้อยมันก็จะมีตัวเลือกมากขึ้นนอกเหนือจากเพราะว่าอย่าลืมครับตอนนี้ พูดตามตรงอ่ะช่องทางของการเก็บ พวกแบบว่า ทองอะไรอย่างเงี้ยในตัวเกมอ่ะทุกวันนี้มันก็ถือว่ายากเนาะมันไม่ค่อยมีกิจกรรมแจกอะไรเหมือนสมัยก่อน ก็ ผมถือว่าเป็นเรื่องดีนะเอามาใส่เข้าแล้วถามว่าเอาผมมีรถพวกนี้หมดแล้วครับจากก่อนหน้านี้แล้วจะซื้ออะไรได้บ้าง เนี่ยมันจะมีพวกรูปแบบ3มิติ รูปแบบ3มิติอ่ะเอางี้ก่อนรูปแบบ3มิติมักจะ จำกัดให้ใช้ได้เฉพาะคันเช่นอย่างไคจูก็จำกัดให้ใช้เฉพาะได้กับตัว Type 5 Heavy Snow Leo Snow Leopard นะครับผม Snow Leopard ก็จะเป็นตัว030 PM เนาะ อันนี้ก็จะล็อกไว้เลย ไม่ได้แล้วมันไม่ได้เกี่ยวนะว่า มันให้โบนัสค่าพรางต่างกันตอนนี้มันให้เท่ากันหมดเพียงแต่ว่าอย่างที่คุณเห็นก็คือถ้าเป็นรถถังหนักมันพวกลายพรางต่างๆมันจะให้แค่ 2% อยู่แล้วถ้าเป็น TD มันจะให้ 4% เนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวรูปแบบ2มิติแต่รูปแบบ2มิติอันเนี้ยถือว่าแปลกหน่อยตรงที่ว่า จำกัดตัวรถนะก็คือเฉพาะของ CS52 List ไม่แน่ใจว่าเป็นคันแรกเลยไหมที่จำกัดเช่นนี้ เนาะถ้าใครสนใจก็ลองดูแล้วกันว่า เอาตรงๆอะครับมันก็ ใช้พันธบัตรที่มีค่าแต่ว่าลายมันก็ถือว่าสวยหรืออะไรอย่างนี้เนาะตามนี้รูปแบบ3มิติ2มิติ ต่างกันตรงที่ถ้าเป็น3มิติอะครับมันจะมักจะเป็นลายที่มันมีของตกแต่งด้านนอกแต่ของตกแต่งด้านนอกก็ไม่ได้ผลอะไรกับการเล่นนะย้ำ ยกเว้นลวงให้คนงงอะเช่นมันเป็นบางจุดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ <laughs> ไม่รู้จะใช้คำว่าช่วยได้ไหมแล้วแต่ว่า รูปแบบ2มิติมักจะเป็นลายที่มันเป็นแพทเทิร์นแบบพื้นเรียบก็เรียบไปกับตัวรถไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้มันก็การอัปเดต 2.0 มันก็มีการพยายามเอาตัวรูปแบบ2มิติเนี่ยมาปรับปรุงให้ <coughs> บางแบบมันมีแบบลักษณะมันก็มันนูนขึ้นมาเหมือนเป็นลายที่มันหลอกตาครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่ลายเรียบไปนะ ซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันมีผลกับเรื่องการ rendering อะไรในตัวเกมอยู่พอสมควร <coughs> ตามนี้ครับ ก็ ของที่เข้ามาเนาะก็หมายถึงว่ามีทางเลือกมากขึ้นผมมองว่าเป็นเรื่องอันนี้สำหรับผมส่วนตัวผมมองเป็นเรื่องดีนะ ในอนาคตอะถ้าเกิดเอาเข้าถ้าถามผมอะเอาจริงๆผมคนเล่นผมเป็นคนนิยมเล่นเกมฟรี ดังนั้น เติมได้แต่ถามว่าถ้าเกิดเรามีช่องทางให้แบบว่าเรายังไม่อยากเติมในช่วงนี้เราอยากเอาเงินไปทำอย่างอื่น ถ้าเราเล่นอึดๆหน่อยมันก็ได้ของเทียบเท่าคนอื่นผมว่าผมก็โอเคนะครับ เนาะ เรา ผมถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี นะตามนี้ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับแต่ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเช่นเอ้ยแล้วบอลผมได้มายังไงผมจะหาได้ไงได้เพิ่มผมจะวางแผนยังไงดีปรึกษาได้นะครับอันนี้เนาะ เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ